ได้ยินคำว่าพระร่วง คุณนึกถึงอะไร
ตามความเข้าใจของพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ
พระเครื่องพระร่วงรางปืน
คิดว่าพระน่าจะอยู่บนต้นไม้แล้วก็ร่วงลงมา
คุณว่าจะเป็นวาจาศิษย์นะครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะ เหมือนเป็นกษัตริย์ของไทยสมัยก่อน
คนไทยโดยส่วนใหญ่พระร่วงก็จะเป็นตำนานที่พูดถึงคนที่จะพูดอะไรแล้วก็เป็นไปตามนั้น แต่จริง ๆ แล้วเป็นตำนานพื้นถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยทำให้ถูกนำมาผนวกรวมเข้ากับประวัติศาสตร์ในการสร้างชาติ เป็นเหตุที่ทำให้พวกเราเรียกบรรดาบรมกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรสุโขทัยว่าราชวงศ์พระร่วง โดยยกให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์ของคนไทย
อีกหนึ่งหลักฐานของการผูกโยงตำนานพระร่วงสู่การสร้างชาติ คือบทพระราชนิพนธ์ละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วง ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเคยถูกดัดแปลงเป็นละครเวทีที่กวาดเสียงชื่นชมมาแล้ว
ถ้าพูดถึงทุกคนทั่วไปอาจจะคุ้นชินเฉพาะประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยา จริง ๆ แล้วเราน่าจะย้อนกลับไปในอดีตมากกว่านั้นก็คือในสมัยสุโขทัยมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราอาจจะยังไม่ทราบ ก็คิดว่าน่าจะหยิบมาทำเป็นภาพยนตร์
การค้นคว้าหลักฐานทางโบราณคดี บวกรวมเข้ากับการตีความและจินตนาการ ก่อเกิดเป็นเรื่องราวของพระร่วงในรูปแบบใหม่ที่ถูกนำเสนอในภาพยนตร์
มันไม่ใช่หนังประวัติศาสตร์ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นหนังอิงประวัติศาสตร์ซะทีเดียว แต่ว่ามันเป็นงานร่วมสมัย เราก็ใช้ศิลปะหลากหลายแขนงมาเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเพลง ศิลปะภาพยนตร์ ศิลปะการแสดงละคร performing art เพราะว่าเราอยากจะให้มีความร่วมสมัยแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ
เตรียมพบกับภาพยนตร์สุดเข้มข้น ที่จัดเต็มทั้งดราม่าและแอคชั่น พระร่วง มหาศึกสุโขทัย 29 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์